เลย
นี่ครับ เจ้าขาว อันนี้ เหลือกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสอง
เจ็ด
สามสี่ห้าหกเจ็ด ไหนตัวไหนที่ว่าเดินเดี้ยงเดี้ยง
นี่คอยช่วยอะ สวยกว่าเขาซะด้วยนะ
อ๋อ
ไอ้หนูคนนั้นบอกว่าขามันไม่ดีนี่ไงเนี่ย
ขามันไม่ดีจริงๆด้วย
แม่มันคงฆ่าตอนเล็กน่ะกินก็ช้าเดี๋ยวก็หงายกลิ้ง ในเนี้ยเป็นตา
เต็มไปหมดเลยอุ้ยตัวนี้อ้วนปุกเลย ไอตัว
ตัวผู้
ใหญ่กว่าเขาเพื่อนเลยเนี่ย
ตัวผู้ เนี่ยมันหิวข้าวแม่มันไม่พอนมไม่พอให้มันกินอ่ะเลยให้ข้าวมากินแล้วไม่เลือกนะผักหญ้ามันกินกันหมด
ผักหญ้าก็กิน
กินหมดเลยนี่ข้าวมาจากบ้าน
แสดงว่าหิว
หิว
เฮ้ย
เดี๋ยว
<laughs> ไม่มีใครมาเอาไปเลี้ยงให้สักทีเนาะ <laughs>
นี่พะโล้1 ชั่วโมง